โอ้โหพี่น้องนะดู ต้นข้าวโพดของ สวนนายแขกนายแขกวาไรตี้ ช่อง YouTube ที่ถือว่า น่าสนใจน่าติดตาม วันนี้น้าเล็ก พามาชมสวนของเขานะหลังจากที่ เคยพามาดูครั้งหนึ่งที่ปลูกผักนะฮะโน่นฝั่งโน้นแต่วันนี้ มาปลูกข้าวโพด เดี๋ยวมาดูกันฮะ ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ สวัสดีครับวันนี้น้าเล็กพามาเลาะชมสวนชาวบ้านอีกครั้งหนึ่ง อันนี้เป็นสวนของนายแขกวาไรตี้ฮะ อีกหนึ่งช่อง YouTube นะที่ถือว่าน่าสนใจน่าติดตามนะ วันนี้น้าเล็กมาดูข้าวโพดของเขา เนี่ยเขาขุดแปลงปลูกข้าวโพดนะมุมเล็กๆน้อยๆเนี่ยนะ ถือว่าเป็นหนึ่งอีกคนหนึ่งที่แบบขยันนะ และปลูก พวกผักสวนครัวของกินได้เนี่ย สุดยอด ปลอดสารด้วยแล้วปลูกเองกินเองนี่แหละสุดยอดเลยฮะนะ คนเราไม่ต้องไปทำอะไรมากมายฮะ ปลูกในสิ่งที่ตัวเองชอบตัวเองกินนี่แหละ นายแขกบอกว่า อยากกินข้าวโพดนะอันนี้เป็นข้าวโพดกินดิบนะ เนี่ยดูฮะ ต้นงามๆแบบนี้เลย หลายคนอาจจะไม่เคยรู้จักว่าต้นข้าวโพดเป็นยังไงนะ นี่แหละฮะ นี่แหละข้าวโพดกินดิบละฮะนะก็คือ ราชินีทับทิมสยาม นะ เป็นหนึ่งอีก สายพันธุ์ที่ถือว่า น่ากินน่าปลูกน่าเลี้ยงนะใครที่ อยากจะกินแบบนี้ลองหาซื้อมาปลูกดูนะฮะ นี่บนพื้นที่น้อยๆนะ ปลูกได้ประมาณสัก แถวละสิบกว่าต้นนะ อาจจะถี่ไปนิดนึงก็ไม่เป็นไรฮะนะ ก็ขอให้ เขาสามารถที่จะได้รับน้ำรับแสงเต็มที่ แค่นั้นก็พอฮะและรับปุ๋ย ได้เต็มที่เหมือนกันนะคือบางทีหลายคนบอก ปลูกถี่ แต่ มันได้ รับแสงไม่เต็มที่รับน้ำไม่เต็มที่นะรับปุ๋ยไม่เต็มที่มันก็ไม่งาม แต่นี่อยู่ข้างคลองเลยก็โห สวยงามเลยอยู่ข้างคลองก็ มีน้ำมีปุ๋ยเต็มที่เลย ปลูกต้นกล้วยด้วย ช่วงรอกล้วยที่จะได้กินนี่ กล้วยนี่ก็อาจจะประมาณสักแปดเดือน แต่ข้าวโพดเนี่ย มันแค่สามเดือนประมาณนั้นนะ นี่แหละการปลูกที่หลากหลายนะ ไม่ใช่ว่าปลูกอย่างเดียวรอกินอย่างเดียวไม่ใช่ฮะโน่นฮะ เดี๋ยวพาไปดูว่า เขายังมีปลูกอะไรที่ ได้ผลกันบ้างนะช่วงนี้ ดูโซนนี้เนี่ยฮะเนี่ยทางเข้าตรงนี้คือผักแพรวนะ หลายคนกินกับลาบกินกับ ก้อยนะกินกับอะไรที่มันซ่าๆเนี่ยเนี่ยหรือว่า กินพวกแหนมเนืองเนี่ย ได้เลยฮะ ตัวนี้ก็กล้วยหอม อีกประมาณสัก ห้าหกเดือนก็ได้ผลละ นี่สะระแหน่ หรือไม่พวก ผักชีฝรั่งมีอะไรก็จิ้มลงไปฮะนะใน ปลอกไอ้ ล้อยางรถยนต์เนี่ย ได้กินแน่ๆ เนี่ยที่ปลูกทิ้งทิ้งไว้ก็พวกผักชีนะ ผักกาด โอ้โหได้กินทั้งนั้นแหละฮะนะนู่น มะเขือเทศ ผักชีลาวนะกินกับขนมจีนเนี่ยแจ่มเลย ผักชีทั่วไปก็ ตอนนี้ ในท้องตลาดโอ้โหราคา หวบหาบนะ เห็นมีแบบว่า แม่ค้าเนี่ยแทบจะร้องไห้ฮะ โลละสี่บาท มีถึงช่วงหนึ่งโลละสองร้อยโอ้โหมันไม่ไหวฮะ นี่แหละปลูกเองสบายใจกว่า อันนี้ก็เป็นมะเขือเทศ พันธุ์ลูกท้อป่ะฮะนะนั่นเลยก็ไม่ค่อยมีความรู้เท่าไหร่นี่ก็ห่อต้องห่อฮะถึงจะได้กินฮะ ไม่งั้นเจอแมลงเนี่ย เห็นไหม ปลูกแค่นี้ยังสามารถที่จะโอ้โหได้ผลผลิตไม่ธรรมดาเลยฮะนี่ ได้เยอะเลยเนี่ย เนี่ยผักบุ้งก็งามเห็นไหมฮะ ตัดกินได้ตลอดเนี่ยไม่รู้ว่ากี่รุ่นกี่รุ่นแล้วเนี่ยตัดกินได้เนี่ย ก็มาเติมข้าวโพดฝั่งนี้อีกนะ ข่าก็มีนะ มะเขือเทศเพิ่มฝั่งโน้นแล้วก็กะเพรา โหระพา ตะไคร้ นี่แหละ นี่ฮะสวนนายแขกนะฮะ อันนี้ก็เป็น อะไรนะใบหยิก คะน้าเคลนะ ชอบกินแบบไหนจัดไปแบบนั้น นี่แหละสวนนายแขกฮะน้าเล็กก็พามาเยี่ยมชมกันอีกครั้งหนึ่งมาอัปเดตกันอีกครั้งหนึ่ง ว่าเขาปลูกอะไรไปบ้างนะ อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้น้าเล็กก็พามา ชมสวนชาวบ้านกันนะได้เรียนรู้นะได้ ดูแนวคิดของคนที่เขาปลูกนะ ว่ามันเป็นประโยชน์และได้ผลอย่างไรนะ อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้น้าเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ